Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
ว้าว มิมี่งงเลยนะพี่เกลลื่นใช่ไหมลูกโอ้เล่นเหรอลูกพี่ใหม่ก็ช่วยด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
สวัสดี
สวัสดีค่ะทุกคนนี่เลยนะคะ วันนี้นะคะ พวกเรานะคะจะมาขัดพื้นที่บ้านนะคะของเรานั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็เป็นลานจอดรถนะคะ นี่มันเลอะมากเลยนะทุกคน
ฉันว่าอยากฉีด
เดี๋ยวเราจะมาเก็บกวาดล้างเช็ดกันนะคะ โอ้น้องอยากได้น้ำพี่ใหม่
น้ำอ่ะ
ไหนให้มาจะฉีดเหรอลูกใช่ไหมครับ
เรามีอาวุธ
<laughs> เราจะมาลองลื่นกันใช่ไหมว่ามันลื่นได้หรือเปล่าใช่ไหมลูกแต่เราต้องขัดพื้นก่อนนะเข้าใจไหมไปไปขัดพื้นก่อน
ใช่จะลอง เรามีอุปกรณ์นะคะ
ใช่ วันนี้เรามีอะไรบ้างคะ มีไม้กวาดใช่ไหมไม้กวาดแข็งนะคะ แล้วก็ที่ขัดพื้น เดี๋ยวรอแป๊บนึงทำมารอแป๊บนึง โอเคพี่ใหม่ให้น้องเลย ตอนนี้ทั่วแล้วนะ
แล้วก็ผงซักฟอก
ใช่ ทำไม <laughs> ธันวาคะธันวาระวังลื่นนะ
เกียร์ได้นะคะเพราะเรายังไงก็ต้องเลอะอยู่แล้ว
ใช่อ่ะปะไปขัดกันเลย พี่เกลขัดหรือว่ากวาดคะ
ค่ะค่ะค่ะ
โอเคปะเดี๋ยวเรามาเทผงอู้ธันวาขัดรองเท้าเหรอลูกธันวาล้างรองเท้า
ที่ขัดของเรา
ใช่ พี่เกลไปขัดเลย
ที่ขัดที่ขัดส้วม
นี่ตอนนี้นะคะแม่เกดกวาดไปรอบนึงแล้วนะคะ ก็เหลือแต่ล้างนั่นเองนะ
เออ
นี่พี่ใหม่เทผงผงซักผ้าใช่ไหม
ผงซักฟอก
ผงซักฟอกเหมือนกันเหมือนกันโอเค พี่เกลเปิดน้ำเบาๆหน่อยค่ะ เปิดน้ำเบาๆหน่อย นี่
โอ้โห
ระวังลื่นนะคะ โอ้โหโอ้โหยูริขัดใหญ่เลย โอ้ เล่นเหรอลูก นะพี่ใหม่พี่ใหม่ก็ช่วยด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่ใหม่ก็ช่วยด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ย พี่แก้วมันลื่นนะ
ลื่นดิ
พี่แก้วลองไปขี่จรวดสิได้ไหม พี่แกต้องยันตรงนั้นอ่ะ ต้องลองต้องลอง
มันไม่ลื่นน้ำมันน้อยไป
ได้ไหมไม่ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวถ่ายกัน
เกลถ่ายเกลถ่าย ถ่ายได้ไหมโอ้มันไม่ลื่นมันไม่ลื่นนะคะฉีดน้ำ เอาพอพอพอ ไปไปขัดต่อไปขัดต่อ
ไม่ได้ผลน่ะทุกคน
ทำไมระวังลื่นนะคะทำไมไม่เดินนะ ครับ นี่ เอ้ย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 ฟองเต็มเลยครับ เอาขัดขัดขัดพี่เกลตรงนู้นด้วยตรงนู้น เออ นี่นะคะ ตอนนี้ก็ช่วยกันทำความสะอาดพื้นที่บ้านเรานะ ดู ระวังลื่นนะทุกคน มันลื่นมาก
มันมืดนะคะทุกคน
มันลื่น <laughs> เดี๋ยวเราจะพาไปดูน้องมิมี่กันนะ มีคนถามถึงมิมี่หลายคนเลย ตอนนี้มิมี่หลบตรงนี้ก่อนนะคะ ทุกคน มิมี่อยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขัดพื้นก่อน เอ้า เอ้า ลื่นลื่นพี่เกลลุกเร็วๆมันเป็นเสียงโคกๆเร็วๆดู เดี๋ยวเราจะคันนะ นี่ มิมี่งงเลยนะพี่เกลลื่นใช่ไหมลูก มิมี่นอนต่อเลยนะ เดี๋ยวล้างล้างเสร็จก่อนเดี๋ยวมิมี่เข้าไปอยู่ตรงนู้นนะ ไป
ถ้าเราเอามิมี่มาตรง
เดี๋ยวขัดตรงนี้ดินะ
ถ้าเราเอามิมี่มาตรงนี้มิมี่ลื่นแน่
ใช่ นี่เดี๋ยวคุณแม่ช่วยฉีดน้ำ
ยา ยา เราเปียกได้ค่ะทุกคน
โอ้โห โอ้โห ว้าว ว้าว พี่แก้ว ลื่นของจริงนะไม่ติงนัง เอามาระวังลื่นนะรู้ไหมเดี๋ยวลื่นจะเจ็บนะครับ
เรายืนอยู่กับ
โอ้โหโอ้โหหัวเราะ
ไก่จ้อไก่จ้อดิไก่จ้อ
หัวเราะแบบไม่มีเสียง
ทำไมไก่จ้อก่อน
แต่จ้าทำไงเออบืน
ทำไมทำไก่จ้อก่อน
อู้
ทุกคนอาจจะงงนะคะว่าไก่จ้อคืออะไร
ทำท่าเฉยๆ
ใช่
ทำท่าเป็นไก่ นี่นะคะก็เป็นความบันเทิงนะคะทุกคน กว่าเราจะขัดได้นะ ดูเกลลี่ลื่นหลายรอบเลยใช่ไหม เอา สนุกสนาน นี่นะคะเราเปลี่ยนเกลลี่นะ
ระวังลื่นนะ มาฉีดพี่ใหม่เลย
ไปเล่นไหมไปเล่นในนั้นไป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 
ตอนนี้นะคะเราจะเปลี่ยนไปเล่นในอ่างละ
เข้าไปเลยค่ะเข้าไปเลย วางเข้าไปนั่งเลย
อืมทุกคนดู
อันนี้มันไม่ออกอ่ะ
ฟองเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดู
เพราะว่าตอนแรกตรงนี้มันเป็นใบไม้ค่ะ เป็นต้นไม้ที่แม่เกดปลูกไว้แล้วก็เวลาน้ำมันน้ำมันเข้ามาตรงนี้มันก็จะแบบซึมไปในดินเลยตอนแต่ตอนนี้เรา
ใช่
ปูพื้นแล้วนะคะ ทุกคนหอบอ่ะหอบอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวคุณแม่ถือบ้างเดี๋ยวเกลลี่ทำ เกลลี่นะคะเป็นผู้นำโชคกวาดทุกวันไม่เลิกกวาดสักที
นี่ <laughs> ไป ทำมาระวังลื่นครับทำมาไม่เดินบ่อยครับ โอ้โห น้องทานสนุกสนานเลยใช่ไหมลูก อ่า ตอนไม่เล่นน้ำในกระมังเหรอครับ ไม่เล่นเหรอ เล่นไหม อ๋อไม่เล่น โอเค และนี่นะคะทุกคนก็เป็นสภาพหลังการที่เราล้างพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ ตรงนี้มันยังมีน้ำขังอยู่นิดนึงนะคะ บริเวณนี้เนาะ นี่เด็กๆก็จะได้มาวิ่งเล่นกันตรงนี้นะคะ โอ้ยบ้านเราสะอาดแล้วนะทุกคน นี่นะคะ หลังจากที่เรานะคะ ทำความสะอาดพื้นนะคะพี่ใหม่ก็ได้ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยอาบน้ำเรียบร้อยแล้วเนาะพี่ใหม่เนาะ
ใช่แล้ว
เอ อนะคะทำความสะอาดทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็ต้องรีบอาบน้ำเลยนะ อะไรลูกโอ้ทำไมก็อาบน้ำแล้ว ไปดูพี่เกลลี่กัน นี่ อาบน้ำเสร็จแล้วใช่ไหมคะเมื่อกี้สนุกไหมคะ
สนุกมาก
เออนี่ก็เป็นครั้งที่สองใช่ไหมคะที่เกลลี่ช่วยคุณแม่ขัดพื้นเนาะ อะไรลูกอ๋อกินขนมเหรอคะ โอ้โหอยากออกกล้องจังเลย โอเคค่ะทุกคนและสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณแม่ก็พาเด็กๆนะคะพาน้องเกลลี่พาพี่ใหม่ธันวานะคะ มาช่วยกันขัดพื้นนะคะ ก็เป็นงานบ้านอย่างหนึ่งเลยนะ ถ้าน้องหนูคนไหนที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ ช่วยคุณปู่คุณย่าช่วย ทุกคนในครอบครัวทำงานบ้านด้วยนะคะ เล็กๆน้อยๆก็ถือเป็นการช่วยเหลือเป็นการทำความดีนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย